โอเคมาครับรถด่วนพิเศษตามที่เก้ากลางกรุงเทพมหานครไปทางที่เชียงใหม่ เราแต่คิวไว้นะครับห้าสองสี่เก้าทำควรมาครับ สำหรับรถด่วนพิเศษเก้านี้ผ่านมาแล้วไปแล้วไม่จอดที่ก็พิษณุโลกศรีอาน เด่นชัย นครลำปางขุนตาลลำพูนและไปไปแล้วไปทางเชียงใหม่ครับ โอเคท้ายนี้ครับ